นี่ พร้อมยัง
เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเสี่ยแก้วอีกแล้ววันนี้เราจะมาผัด คะน้า หมูกำลังกรอบ นี่ครับผมเราใช้ซอสผัดตามสั่งครับผมนี่เลยคนละสิบเก้าบาทนะครับผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยเราเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาคะน้านะผมเราใช้คะน้าต้นนะครับผมนี่เลยเราปอกแล้วเรามาหั่นเราขั้นตอนการหั่นคะน้ากันเลย การหั่นคะน้าที่ถูกวิธีนะผมนี่เลย ใครชอบกินก้านคะน้านะ บอกเลย
เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียวนี่ขนาดมีดยังตัดขาดเลย โอเคไหม
โอเค
นี่
เราก็ต้องผัดก้านก่อนนะครับเริ่มต้น
นี่หั่นก้านก่อนอ้าวร่วงเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวกระทะมันก็สุกโต๊ะเราสะอาดอยู่แล้ว
อืม
หั่นพอดี เราเอาหมดนะครับไปครับผม พนักงานเราเยอะนะ นี่ เดี๋ยวไม่พอกิน อ้าวเต็มแล้ว
ใช่นี่พอ
เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอก นี่เราหั่นทีละสองต้นเลยครับผมเรารีบ เราต้องใส่ใบไปด้วยแหละถ้าไม่ใส่ใบพวกกินแต่ก้านเนาะ ปลายเราไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนมันพอไหม
เอ้า
เอาเหรอชอบเหรอ ชอบปลายปลายเหรอ
เมียชอบกินใบ
อ๋อเขากินใบโอเคเป็นหนอนฮะ
น้องชายชอบกินใบเหรอ
นี่
กินหมูค่ะ
<laughs> โอเคนะ
อันนี้เอาเราเอาเอามาประดับใช่ไหมเนี่ย
อืมหั่นดิหั่น
โอ้ยเขียวปัดเลย
อืม มันได้เหม็นเขียว
อืม นี่ครับเราหั่นคะน้าแล้วอุ้ยไม่ได้อุ้ยโลภไงโลภไง นี่คะน้าหมูกรอบนะผมใช้ซอสผัดตามสั่งคนละหกสิบเก้าบาทนะผม ใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยนะครับผม
น้องวิชุตามาแล้วหายเลยเหรอ
เป็นอิสลามเขาไม่กินหมู
อ๋อ
มั้ง บอกเขาไปดูช่องอื่นเนี่ยพี่เขาต้องเราเอาให้ครบสามช่องเนาะน้องเอเนาะ
อืม
น้องเอบอกต้องไปให้ครบสามช่องเลย นี่ครับอืมกดลงไปกดลงไป เดี๋ยวเราได้แล้วคะน้านะครับผมอันนี้เราไม่เอา ระวังไว้นี่ นี่ได้แล้วคะน้า
เอาไว้หั่นหมู
นี่ครับเราหั่นคะน้าเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็หั่นสุกรสามชั้น
เยี่ยมหน้าบอกสวัสดีครับอาจารย์แก้วอาจารย์ศักดิ์
สวัสดีครับนี่เลยโอ้โหเป็นไงเสียงกรอบไหม นี่ทอดเองกับมือเลยนะครับผม ของกรอบไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ผมได้สูตรดีๆมา ผมไม่บอกใครหรอกว่าผมเอาไปต้มก่อน แล้วก็ทอดสองรอบ ทอดรอบหนึ่งพอให้สุกแล้วก็มาพักให้เย็น พักให้เย็นปุ๊บแล้วก็เริ่มน้ำมันร้อนๆลงอีกรอบหนึ่ง หนังนี่กรอบเลย ดูดิ เป็นไงเสียงหนัง โอ้โหเฮ้ย เป็นไง ฮ่า โอ้ หมูกับคะน้าไม่ balance กันเลยเนาะ ขอชิมอ่ะ อืม ต่อไปก็เป็นการปรุงครับผม เราจะปรุงใส่ถ้วยเลย ปึ๊บ เปิดกระทะก่อนดีกว่า นี่ครับผมเราจะปรุงใส่ถ้วยกันนะครับผม ใส่น้ำมันลงไป การปรุงนะครับผมเราจะปรุงในถ้วยเลยนี่ เราจะใส่พริกลงไปครับผม ใส่พริกแล้วก็ใส่ซอส เรากะเอาได้เลยครับผมซอส นี่นิดหน่อย น่าจะพอแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับผมนี่เลยน้ำเปล่าส่งใส่ลงไปข้างๆน้ำเปล่า พวกเหรอ ตายหาแล้วมันจะพอไหม เราไม่ใส่หมูนะผมหมูเราเอามาให้ดูเฉยๆว่าวิธีการทอดเป็นยังไง ขอชิมได้ไหม อืมนี่ กระทะให้ร้อนนะผม
กลัวอะไรกันน่ะ
ไม่ต้องกลัว
อืม
อร่อย
อ้าว
เอา
อะไรเขา บินมาชนโต๊ะ
เราเตรียมยางคะน้าใส่
เอาละ
นะครับเรากระทะให้ร้อนนะผมนี่เลยซอสผัดตามสั่งกิโลสิบเก้าบาทนะผมใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยวันนี้เราทำคะน้าหมูกรอบสูตรเสี่ยแก้วนะครับผม เลย ใครสนใจสั่งสินค้านะผมจิ้มที่ลิงก์ได้เลย แล้วนี้เอาไฟลุกไหม นะเอาไฟลุกไหม ไฟไม่ลุกอย่างนี้
ถอนหายใจแล้วใครหายใจแล้ว
ไม่เอาไฟลุกเหรอ นี่เลยนี่ครับ
เดี๋ยวไฟมันฟอ
นี่ครับผม อยากให้มันลุกเราต้องทำอย่างเงี้ย ลุกแน่นอน อย่าหลบหนีไกลนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องโอ้โหจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่
เออ นี่ครับผม
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เออ เราจะใส่นะครับสังเกตดูให้ดีนะผมสังเกตดูให้ดีนะผม ขยายไฟมันลุกเราต้องเอาไฟมันเลียนะครับผมถ้าไฟเลียลุกแน่นอน
โหจ่ออยู่เนี่ยจ่อเต็มตัวมาดูไฟเต็มที่เลยเนี่ย
กระทะ กระทะยังไม่ร้อนนะผมรอสักครู่นะผม
โอ้
เราผัดผัดกะทีเดียวไหม้เลย
ไม่ร้อน
<laughs>
ลงมา
นี่นะผมคอยดูไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเข้ามาง่ายๆเข้ามาง่ายๆโอ้โห
นี่ไง จออยู่เนี่ยไฟมันแรงเดี๋ยวมันดับ แล้วอย่าเพิ่งพ่อครัวอะไรเมื่อกี้
อย่าเหมือนอย่าเหมือนผัดผักบุ้งตอนนั้นนะไม่เอานะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีไฟลุกเลยสักนิดเดียว
มันก็ไม่มีไฟเดี๋ยวเออ มันจะลุกได้ไงเนี่ยครับเราเราก็ ไปเลย
ทำไมพร้อมหนีแล้วเหรอเราอะ
ไปนิดนึงนะครับผม
น้ำไม่มี
อ่านี่นี่น้ำมันมีอยู่แล้ว มันจะออกกลิ่นหอมๆเลยนะเฮ้ย เย็น ได้ได้ได้ สุกแล้วเนี่ยโอ้โหเสียดายน้ำเนาะ
นั่นไง
ซอสน้ำซอสน้ำซอส ไปไปลูก
อ้าวหมดซะงั้น
โอเค โอเค เสียดายน้ำซอสนะผม ผัดคะน้า ผัดให้กล้ามมันสุกนะ ไปกินดิบเขาจะกินหรอคะน้าเนาะ ใช่ไหม
ใช่ กินกับนี่ไงกุ้งแช่น้ำปลา
กินหมูมะนาวไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอผมกินกุ้งแช่น้ำปลาได้ไงอยากกินไง
แม่น้ำปลาผมเห็นเขากินมาแล้วไม่ใช่เหรอเอาหายแล้ว นี่ครับผมผัดเลยผัดให้ก้านมันสุกแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะเฉามากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่สวย ปิดกระทะ
กระทะ
มาใส่พยัญชนะ
ยานพาหนะ เอ้าหมูไม่โชว์จริงๆด้วย
หมูไม่ใส่ครับผมไม่โชว์เนาะ หลายคนอาจจะสงสัย สูตรเสียแก้วครับผมเพราะว่านี่ขนาดน้ำน้ำออกเห็นไหมเนี่ยน้ำแตกแล้วเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวหมูมันเหนียวไงเก็บไว้นาน
ใช่ นี่ครับผมเสร็จแล้วเราก็มาใส่หมูข้างบนนะผมสูตรเสียแก้วเนาะนี่
แล้วก็มา
ไม่มีใครเหมือนไม่มีเหมือนใครไม่ทำเหมือนใครครับผม เออ หมูล้วนๆหมูกรอบจริงๆ นี่เสร็จแล้วนี่นะผมคะน้าหมูกรอบนะผมนี่ยังไงน่ากินไหม นี่ครับผมใช้ซอสผัดตามสั่งนะคนละหกสิบเก้าบาทนะผมใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยนะผม เออขณะนี้เวลาสิบโมงแล้วเดี๋ยวเราไปไลฟ์แพ็คต่อนะผมใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะผมผัดอะไรก็อร่อยใครกินก็อร่อยใครทำก็อร่อยนะครับคนละหกสิบเก้าบาทนะครับผมนี่เลยวันนี้ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย